เด้อกินเลยอร่อยมากด้วย
ขอบคุณเจ้า
เจ้าเจ้า
Thank you
แค่นี้แค่นี้
ขอบคุณเจ้าหลายๆ
อย่า ลืมกินยานะยาวางไว้ที่โต๊ะกินด้วยแล้วกลับไปไม่กินโดน
เฮ้อ
แค่นี้
โอเคครับผมตอนนี้ก็ นะฮะ เอาละฮะเดี๋ยวสักครู่ ผมแดกขนมก่อน สักครู่ครับเดี๋ยวผมมาชาร์จโทรศัพท์ก่อน ไม่ค่อยสบายนะฮะก็ ผมไม่ค่อยสบาย โอ้ยหนาว โอเคครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับอ่า ตอนนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาไลฟ์สดเอ่อเกม Minecraft นะฮะเป็นรอบที่หกนะฮะผมก็ เดี๋ยวเราอย่ารอช้านะฮะเราก็เข้าเอ่อเข้าเกมเอ่ออะไรประมาณนี้นะฮะไปที่เซิร์ฟนี้แล้วกันนะครับ อ่าเดี๋ยวไปเซิร์ฟนี้ก่อนแล้วกัน ครับ L O G I N เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวผมขอดูเสียงก่อน เราเปลี่ยนเซิร์ฟก็ได้ ผมอยากเล่นเออเขาเรียกว่า Build Battle นะฮะ ก็อยากจะสร้างอยากจะอะไรแต่มันเข้าไม่ได้จะให้ผมทำไง เราต้องเข้าใจกันด้วยนะครับ ก็นะเดี๋ยวเราจะมาที่ Build เอ่อ Bed Bed War อะไรประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชม ก็เรารู้กันอยู่ว่าคนอย่างผมนี่เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเผา <laughs> พูดเล่นพูดเล่นนะฮะ เข้าใจกันด้วยนะครับผม โหอันนี้คนเข้าเซิร์ฟมาก็ เติมตะลึมตึมตึมเลยนะฮะ สิ่งที่เราต้องมีก็เอ่อตะโคตะโคเอ่อ ไอ้กดเดี๋ยวผมปรับก่อนมันช้ามันแหลกนะ คนเข้าคนเล่นเซิร์ฟนี้ก็เยอะนะฮะ เวท yellow yellow โอ้ย เข้ามาเกมก็จะเริ่มแล้วท่านผู้ชม เอาละฮะ ลุยลุย ตอนนี้เอ่อเราอยู่ที่นี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปเก็บนี่ แล้วเราอยู่สีอะไรเนี่ย แล้วไหนทีมเราอ่ะ เฮ้ย ชิบหายแล้ว เฮ้ย ทำไมกูคนเดียวอ่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราต้องเอาตัวรอดให้ได้ก่อนโอ้โหแย่แล้วแย่แล้ว เดี๋ยวนะฮะ บล็อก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  นี่เอ้ย อ๋อ วิ่ง แล้วผู้อื่นอยู่ไหนอะผู้เล่นอื่น ไม่เข้าใจแล้ว เอ้ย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  เกือบตาย เชลู เดี๋ยวเราป้องกันอันนี้ไว้ก่อน ยังไงทำไมผมยังไม่เจอผู้เล่นอื่นเลยวะ เริ่มไม่เข้าใจ คือผมเริ่มไม่เข้าใจแล้วว่าสกายเออว่าเบสบอลยังไงเนี่ยเพราะเมื่อก่อนผมเคยเล่นเบสบอลแล้วแบบเห็นผู้เล่นอื่นใช่ไหมคราวนี้ผมไม่เห็นเลยเว้ยรอบนี้ผมไม่เห็นเลยเว้ย ตอนนั้นคือผมเล่นเบสบอลผมเจอผู้เล่นอื่นไงแล้วรอบนี้ผมไม่เห็นผู้เล่นอื่นเลยเนี่ยผมจะทำไงเนี่ย สมมติผมจะเจอแล้วนะฮะตรงนู้น เจอผู้เล่นอื่นแล้วไป พร้อมลุยพร้อมลุย พร้อมลุยแล้วฮะเจอแล้ว นู่นนู่นนู่นฮะ วิ่งอยู่นู่น ต้องไปทำลายเตียงเขาใช่ไหมฮะ เงียบไว้เงียบไว้อย่าส่งเสียง เฮ้ยกูรู้สึกว่ามีธนูยิงมาเฮ้ยอยา เฮ้ยไอ้เหี้ยข้างๆด้วยโอ้โห อุ้ยเย็ดแค่เย็ดโล่โดนแล้ว มาแล้วมาแล้วแต่พยายาม เอาให้เพชรเราทำไม เขาศัตรูเราหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าทีมเดียวกันหรือยังไง ดูดิ เอ้าศัตรูนี่หว่า ไอ้เหี้ยแต่เขาก็จะเป็นมิตรกับเราใช่ไหมเป็นศัตรูที่จะเป็นมิตรนะฮะโอ้โหดีจังเลย โอ้โห เป็นมาแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย อยากได้ดาบอะครับ <laughs> ตก ตกอีกแล้ว ตกอีกแล้ว บางทีความแหลกก็เกี่ยวนะครับท่านผู้ชม ต้องเอาตัวรอดในดินแดนที่อ้างว้างขวาเขว เอาละครับตอนนี้ ต่อย ต่อยให้ตกไปเลยเอ้ยกูตกเอง โอ้โหเอ้ยอะไรวะ เฮ้ย ความแหลกบางทีก็เกี่ยวกับการทัศนใสในการเล่น ความแหลกก็มีส่วนนะครับ บุกไปไปไป ขอโทษ ขอโทษเอ้าฮิตโดไอ้สัส ขอโทษกันแล้วอะไรกันแล้วไม่จบเว้ย ทำกูทำไมวะกูไม่เข้าใจเลย เช็ดลู่ นี่อ่ะเรียบเรียบเรียบเลยครับ เรียบร้อย เอ้ยอ้าวได้กี่บอกอีก อยู่ห่างไว้ดีกว่า อ้าว จะไปแบบตัวเปล่าอย่างนี้แหละครับรอบนี้ ดูสิว่าหมัดจะสู้กับพวกคนมีอาวุธได้ไหมพวกคนไม่มีของกับจะสู้กับคนที่มีของได้ไหม มึงไปไปโอ้ยเหี้ยอีก เสียดายอ่ะ เซิร์ฟคนเล่นเยอะก็เป็นปกติที่จะแหลกนะฮะ ไอสัตว์อืมอีดิเวน โอเคครับ เดี๋ยวถ่ายสดรอบนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ อาจจะสั้นๆไม่มีอะไรนักหนา แต่ก็ มาดูเพื่อความสนุกอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ